โอ้ เข้าห้านอีกละ
อาหารเวียดคือสิแม่น
อืม คุณห้านนี้ได้ตัว A พุ่นเด้อห้านนี้เด้อได้ตัว A พุ่นเด้อเด้อเอาไป เข้ามาห้าน เอาหยังบัดนี้
เห็นบ่ส้ม
โอ้เอาเอาส้ม ห่อใหญ่เนาะ
เออ
ป้าพี่น้องหมักละมุดเด้นี่ หน่วยใหญ่ๆเลย มาหมักละมุดพี่น้อง หมักละมุดก็มีขายหานี่
เก้าดอนเก้าเก้า
ละมุด เอาหยังอีกละ
ได้ละอันนี้โอ้อยากเห็ดเฟืองได้เนาะ
ได้หยังแน่วะนี่ ได้เห็ดเฟือง
สี่เก้าเก้า
โอ้เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองก็มีขายหานี่
เนี่ย อืมใส่กรอกแนวเฮามักบ่มีจ้อยเดี๋ยวนี้ ได้ ตัว เดี๋ยวอ้าเห็นบ่ผักขะแยงนะ
อืม
ดอนหนึ่งเห็นบ่สิ
เฟือง อืมผักขะแยง
ที่นี่คือ
มีฮอดมันเผานี่มันเผา อันนี้
เห็นบ่ ค่ะ หกดอนนะผักขะแยง เออเก้าสามเก้าเก้า ตัวนี้ยังบ่ได้กิน สิบแปดดอลลำไย
ฮะ ลำไย
สิบแปด
เบิ่งลำไย
บ่ฮู้ว่าหอมป้อมเฮายังบ่
ลำไย
ไปมัดหนึ่งซะ
สิบแปดดอล ลำไย
กระดูกจะลงตรงไป อีกหน่อยหนึ่ง ได้อีกแล้วห้าสิบห้าดอล กลับบ้านได้บัดนี้
เนาะ
Let's go home. Too high.